สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนะครับสถานการณ์นั้นเริ่มจะลุกลามบานปลายเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศเมื่อรัฐบาลเยอรมนีดำเนินการขั้นเด็ดขาดต่อบริษัทพลังงานรัสเซียสั่งควบคุมกิจการก๊าซพรอมเยอรมนีสาขาบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของก๊าซพรอมของรัสเซียในประเทศเยอรมันนะครับเนื่องจากทราบว่าบริษัทดังกล่าวนั้นกำลังจะขายกิจการให้กับบริษัท เจ เอส ซี พอมารีรัสเซียและบริษัทส่งออกพลังงานก๊าซพรอม แอล แอล ซี ที่รัสเซียกำหนดให้เป็นบริษัทผู้ส่งออกพลังงานของรัสเซียเพียงเจ้าเดียวนะครับทั้งนี้โรเบิร์ตฮาเบกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเยอรมนีเปิดเผยว่ารัฐบาลเยอรมนีนั้นตัดสินใจทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงด้านพลังงานของเยอรมนีรวมถึงป้องกันไม่ให้โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของเยอรมนีอยู่ภายใต้การตัดสินใจโดยพลการของรัฐบาลรัสเซียการเข้าควบคุมกิจการก๊าซพรอมของเยอรมนี มีกำหนดจนถึงวันที่สามสิบกันยายนโดยให้สำนักงานเครือข่ายสหพันธรัฐผู้กำกับดูแลด้านพลังงานของเยอรมนีเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์จากนี้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานด้วยว่าก๊าซพรอมเยอรมนียังดูแลคลังเก็บก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนีและเป็นสาขาของบริษัทพลังงานก๊าซพรอมรัสเซียที่ดูแลเรื่องการส่งออกก๊าซธรรมชาติรัสเซียขณะที่ดมิทรีเปสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียเตือนก่อนหน้านี้ว่าการเข้าควบคุมกิจการบริษัทรัสเซียเป็นเรื่องที่รับไม่ได้และเป็นการละเมิดกฎหมาย ดังด้านนายวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนก็กล่าวปราศัยผ่านวิดีโอลิงก์แก่ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ กดดันให้ชาติตะวันตกบีบคั้นรัสเซียเพิ่มเติมก่อนเดินทางลงพื้นที่เมืองบูชาแสดงความเศร้าโศกต่อกรณีพบศพผู้เสียชีวิตกว่า สี่ร้อยสิบ ศพพร้อมกับกล่าวหานะครับว่ารัสเซียพยายามปกปิดหลักฐานการก่ออาชญากรรมสงครามและยูเครนเตรียมรับมือกับความโหดร้ายมากกว่านี้ในแนวรบตะวันออกและก็ภาคใต้ขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นแถลงตอบโต้ว่าเหตุการณ์พบศพเป็นฝีมือของหน่วยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ เจ็ดสิบสอง ของยูเครนจัดฉากว่ามีพลเรือนถูกกองทัพรัสเซียโจมตีซึ่งมีการใช้เงินลงทุนในเรื่องนี้จำนวนมหาศาลแต่ไม่ได้มีหลักฐานใดๆนั้นนำมาสู่การแสดงต่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติสำหรับความคืบหน้าการสู้รบนั้นนักวิเคราะห์เนี่ยด้านความมั่นคงคงจับตาความเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียโดยเฉพาะในแนวรบตะวันออกเฉียงเหนือหลังที่มีท่าทีเปิดการรุกครั้งใหญ่ลงใต้เพื่อนำกำลังไปบรรจบกับแนวรบจังหวัดโดเนสและก็ลูฮานนะครับส่วนที่ภาคใต้มีรายงานว่ากองทัพยูเครนอาจเริ่มปฏิบัติการตีโต้ในพื้นที่เมืองเคียซอนที่ถูกรัสเซียยึดไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของสถานการณ์นี้ขณะที่เมืองมาริอูโปหน่วยรบยูเครนยังคงยันการรุกคืบของกองทัพรัสเซียได้อย่างเหนือความคาดหมายและมีความเป็นไปได้ว่าหน่วยรบรัสเซียอาจบอบช้ำจนจากการบุกยึดคืนมาริโอโปของกองทัพยูเครนนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นน่าสนใจมากนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยทางด้านรัสเซียนั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไปโดยเฉพาะจากกรณีที่ทางด้านเยอรมนีนั้นเนี่ยไปยึดนะครับซึ่งเป็นบริษัทพลังงานของตนเองที่อยู่ในเยอรมนีเนี่ยครับสำหรับก๊าซพรอมเยอรมนีนี้นะครับว่า ก็จะมีการตอบโต้กันอย่างไรเรื่องนี้เนี่ยเริ่มจะเป็นความขัดแย้งที่ลุกลามบานปลายมีโอกาสนะครับในการที่จะมันขยายวงกว้างเรื่องของสงคราม